อืม เยอะเกินไปไหม แม่จะสวดมนต์แล้วเนี่ย ดู นอนกระดิกหาง <laughs> สวดมนต์กับแม่ <laughs> มีการหัวเราะด้วย ไหนลูกหืมหืม หืมอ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 ืม อืมฟังเพลงอืม ฟังแม่สวดมนต์เหรอหืมดูดูดูเขาทำดูเขาทำดูเขาทำดูเอามือวางด้วยนะเอามือวางด้วยนะเนี่ย อืม จ้ะฟังแม่สวดมนต์นะลูกนะ นะแม่ฟัง ฟังแม่สวดมนต์นะลูกนะดูดูดู ดูเขาทำดูเขาทำ หนูจะมานั่งฟังแม่สวดมนต์เหรอลูก โอเคอ่ะสวดมนต์แม่สวดมนต์ให้ฟังนะลูกนะ หืม วันนี้นึกยังไงว่าจะขอเข้าห้องด้วย อืม